หมดแล้วน้ำมันเอาซ้ำนี้เลยบอก
แม่ เอารถให้ตักทรายเสร็จดอก ทรายเสร็จดอก ตักทรายเสร็จดอก
ตอนนี้ นะครับ ลุงช่างใหญ่กับหมวดฟื้นเด้อนะครับกำลังผสมปูน เพื่อ ทำการ ติด ก่อ ฐานพระพุทธรูป เพิ่มเติมอีก สี่สิบ เซนติเมตร ตอนนี้ก็กำลังผสมปูน ให้ เหนียวๆเพื่อจะได้ ติด อิฐบล็อก ความยาว สอง เมตร ความ กว้าง สี่สิบเซนติเมตร เพื่อต่อฐานพระพุทธรูปออกไปอีก
กลับมา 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 เติบเติบ อ่านั่งพักอยู่กันนะใจเย็น นั่งพักตัวกัน
พระพุทธรูปที่ เรามองเห็นตั้งอยู่บนฐาน ตั้งพระพุทธรูป อยู่ด้านหน้านี้คือพระพุทธรูป
เนี่ยพอพอ
ปางประทานพร ซึ่ง คุณแม่นะครับ จันทนานะครับหรือว่าคุณแม่วันธนานะครับ ได้ นะครับนำมามอบให้นะครับเพื่อ เป็นสิริมงคลนะครับ ที่ กำลัง ตั้งอิฐบล็อกอยู่นะครับเสื้อสี น้ำตาลนะครับก็จะ คือ นะครับ ลุงช่างใหญ่กำลัง ก่ออิฐบล็อกอยู่ ความยาว สองเมตร ความ กว้าง สี่สิบเมตร เสื้อเขียวๆก็จะเป็นช่างต้อย เป็นช่างที่ คุณแม่อัมพร จ้างมา ติดกระเบื้อง เพื่อให้ ลุงช่างได้พักผ่อนเพราะว่าลุงช่างก็ ทำงานทุกวันทุกวัน นะครับ ก็อยากให้พักผ่อน แต่นี้ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็กำลัง ต่อเติมฐานพระพุทธรูป เพราะว่า แคบเกินไป ก็จะขยายออกให้สวยงามตอนนี้ก็กำลัง ตั้งอิฐบล็อกอยู่นะครับ ก็จะมี นะครับเสื้อ สีแดง ก็จะเป็นหมวดฟื้นเดอร์นะครับ เสื้อสีแดง นะครับสำหรับ นี่ครับเสื้อสีแดงนี่ก็บังอยู่เสานี่ก็จะเป็นหมวดฟื้นเดอร์นะครับ
เมตรรู้แต่ละเม็ด แต่ละเม็ดเฮาได้ไปเอาของเพิ่นได้
อยู่ได้ลุงไปเกินหรือว่า
เออ เนี่ยแต่ละเม็ดเดินยาไปหาเจ้าของเขาได้เลยนี่
โอ้มันบ่ มองเห็นแต่แนวนั้นแหละแดงๆอยู่ใกล้มันมันบ่เห็นบ่
ของเขาเนาะอันนั้นน่ะที่คนอยู่ข้าง บ่เห็นเลยพวกนี้
อยู่เดียว ตามไป
ลุงไปก่อน
วางก็ได้เห็นบ่ วางพระก็ได้เด้อ เนี่ย ตาทำมันจะไม่อ้าวหน้าทำมันอะไรกัน แคบแค่มันแคบ เดี๋ยวเรื่องนู้น